ต้องสอยอะไปเจอมาเอาเลยค่ะลูก ใหญ่ก็ใหญ่มัน
แล้วว่าพอซื้อรองเท้าปุ๊บก็ถามเขาเลยว่าแบบ you have any Birkin อะไรเงี้ยแบบ Kelly ก็ได้
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกอ๋อเดี๋ยว wait a minute นะ แล้วเขาก็หายไป
อืม
เขาก็กลับมาพร้อมกับกระเป๋าสองใบโอเค
อืมอืมอืมเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ไม่ไม่เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้เล่าให้เขาฟังคร่าวๆเป็นน้ำจิ้ม
อ่ะเหรอคะ อ๋อเหรอเอาแต่ละเอาใหม่อีกแล้วแม่โอ้จะเอาใหม่อยู่เรื่อย
เออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเปิดกลุ่มเบาๆอันนี้มาในเวอร์ชันเบาๆ
อืม
เพราะว่าถ้ามาเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยน้อยที่สุด
ใช่ อาจจะน้อยหน่อย อืม
ในหมู่แบรนด์เนมรองเท้าที่มีอะไรอย่างนี้เนาะก็คือเห็นคนขอ
ใช่ใช่ใช่
Chanel มา
อืม
ก็เลยขอ Hermes มาบ้าง
อ่า
ก็ต้องตาม step
ใช่
นะคะ ขอ Chanel มาก็ต้องมี
ใช่
Hermes ตามมาใช่ไหมคะ
ใช่อืมหือ
เพราะเราก็เคยเปิดทั้ง Bottega
อืม
ทั้ง Chanel ไปแล้ว
ใช
ก็ถ้าใคร่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิปนี้ไว้ให้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะอืม
เดี๋ยวมีคู่ไหนบ้างอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งคู่แรกถ้าตามสภาพแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วมันก็นานมากแล้วอะทุกคนก็คือเป็นแบบ
<laughs> อ่า
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตั้งแต่เราเด็กๆเล็กๆเลย
ทนมาก
เบบีเลยด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ก็มีคลิปหนึ่งอะค่ะที่เคยลงอะว่าเนี่ยแหละวิ่งแล้วไปซื้อของให้ลูกแหละคู่นี้แหละโต๊ะแตะโต๊ะแตะโต๊ะแตะนี่แหละ
ทนมาก เออเนี่ยคู่นี้แหละ อันนี้ซื้อจากฮ่องกง
ใช่ใช่ใช่
เนาะเป็น Hermes ส้นแบบส้นสูงที่ไม่ได้สูงมากและหัวแหลมและสีส้ม
อือฮึ อ่า
เพราะตอนนั้นซื้อตามสีกระเป๋า
ได้ ใช่ใช่ก็เนี่ยนะอันเนี้ยไอ้ตุ่มเนี้ยค่ะเปลี่ยนมาประมาณสามสี่รอบแล้ว
เนาะ จริงส้นคือพังมากแล้วอะทุกคนแต่ก็เออเก็บไว้เป็นที่ระทึก
ใช่สามสี่รอบแล้ว ใช่แต่ไม่ระทึกหรอกลูกก็ยังใส่อยู่ทุกวันนี้เพราะมันก็ยังเท่อยู่มันมีตัว H
ด้วยแล้วก็มันเตี้ยด้วยมียังใส่ได้อยู่
ใช่มัน ยังยังใส่ได้อยู่ใช่รักมากนะคู่เนี้ยเพราะสีมันสดสวยมากสี
ใช่
Hermes อะเอาพูดง่ายๆอ่า
เออใช่มันเป็นสีเหมือนสี signature ของ Hermes แบบสีเดียวกับกล่องส้ม
ใช่ ใช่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 
อืมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นนูน
คู่นี
คู่นี้เป็นส้นสูงสีดำ
้ อ่า
เป็น signature ตัว
อ่า
H
ใช่ใช่
คุณอู้งง
อ่ะคุณอู้งงอ่ะอ่ะอ่ะลูกถืออ่ะ
อย่างนี้แม่แม่วางแม่วาง
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
อันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
อ่านี่
ตัว H นะคะ
ใช่
อันนี้ทั้งหมดเราไซส์เราจะบวกครึ่งไซส์นิดนึงเนาะ เพราะบางทีมันจะมีความเล็ก
อือหือ ใช่ใช่ใช่
นิดนึงสำหรับ Hermes นะคะ
ก็ใส่ด้วยกันคู่นี้ก็ใส่ด้วยกันอ่า
ใช่ก็ใส่ด้วยกันแต่เราไม่ค่อยใส่อ่ะ อันนี้ก็นานมากแล้ว น่าจะสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ใช่อันนี้แม่อันส่วนใหญ่แม่
นานมากน่าจะซื้อต่อต่อจากเนี่ยอันนี้
ใช่ อันนี้แม่ใส่ใช่
เนาะ แล้วพอหลังจากนั้นก็เป็นคู่นี้สีน้ำตาล
อืม
ซึ่งสีน้ำตาลเนี้ยเราขอมีซื้อ
อ่า อ่า
นี่อันนี้
มันเป็นแตะแต่คู่นี้แม่ไม่ไม่ได้ใส่เขาใส่เพราะมันแบนมาก
มันเป็นแตะ เพราะว่า มันเออแต่จริงๆมันแบนมาก ถ้าถามว่าใส่สบายไหมก็สบายแหละทุกคนแต่ว่า
อืม
ถ้าใส่เมื่อยมากๆก็จะมีความเมื่อยนิดนึงเพราะว่า
เมื่อยหลังแม่ใส่แล้วปวดหลัง
เพราะว่ามันแบนมากๆ แต่ที่เราซื้อเพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็คงต้องมีสักคู่หนึ่งอะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนแบบ
เออ อืม
signature ของทาง
ใช่ใช่ใช่
แบรนด์เขาก็
เข้ากับลูกด้วย
เข้ากับกระเป๋าเราหลายๆใบที่เป็น Hermes แบบ Two Box Constance
อืม ใช่ใช่อืม ใช่
แล้วตอนนั้นก็ Birkin Kelly อะไรเงี้ยมีหมดเลยมันควรมีแล้วมันก็ใส่คู่กับได้ทุกแบบทุกแบบทุกสไตล์ของการแต่งตัว
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่อ่านะ
ใช่ไหม ต่อมาค่ะ
ต่อมาค่ะก็เอาตายแล้วเพิ่งไปเจอ
อุ้ยมันทับกัน เพิ่งไปเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้นะคะ
เพิ่งนึกขึ้นได้
ว่ายังมีอีกคู่หนึ่งนั่นก็คือคู่นี้คู่สีขาว
อ่าคู่สีขาวอืม ใช่
ซึ่งจริงๆอันนี้ก็น่ารัก มันก็เป็นเป็นแบบ
อ่า
signature ของของเขาเป็นตัว H แล้วก็สีขาว
ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่มันเป็นส้นสูงใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็มีความแบบว่าเนี่ยพันข้อ
พันข้อเวลาจะใส่เนี่ยแม่จะนึกก่อนเลยว่าวันนี้ไปไหนที่ไม่จะต้อง
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดเพราะว่ามันมันก็
อืม
ลำบากอะเวลานั่นอะอืมมันจะพันข้อ
มันพันข้อแบบนี้เลยทุกคนนี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่อย่างนี้
ใช่ใช่ เออใช่ใช่
มันพันข้อออกมาเป็นแบบนี้
อืมถูกค่ะ
นี่ให้ดู
นี่
เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ก็
ก็ใส่สบายคู่นี้เพราะว่ามันจะสูงหน้าสูงหลังอะพูดง่ายๆไม่ปวดหลัง
ใส่สบายอ่ะ อันนี้วางไว้ตรง ใช่มันเป็น เหมือนเตารีดนิดๆเนาะแต่ว่าไม่ได้เตารีดที่แบบสูงมาก
อ่าไม่ปวดหลัง ใช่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 อ่า
เออ อ่ะ ต่อมาก็พักการซื้อของไปจากซื้อรองเท้า Hermes ไปสักพักหนึ่งเลยอะแบบ
อ่าฮะ
จากที่ทุกคนเห็นว่ามันก็ห่างหายกันไปนานจนกระทั่งโอเค
อืม
มีตัวอื่นๆออกมา คือจริงๆเราบอกก่อนว่า
อืม
Hermes อะทำรองเท้าออกมา เขาทำรองเท้าออกมาทุกปีแหละ เขาทำรองเท้าออกมาทุกๆคอลเลกชันอะแต่มันก็แค่ไม่ถูกใจเราเท่านั้นเอง
ใช่ อืม ไม่ถูกจริตเราใช่
พอเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ
ไม่ใช่
อ่ะอย่างเช่นตัว H อย่างเงี้ยทุกๆปีเขาก็จะมีตัวใหม่ของเขาออกมา
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหนังครอก หนังออสตริชหนังลิซ่าเขาก็มี
อ่า ใช่ อ่ามี
แล้วก็ล่าสุดที่เขาทำออกมาก็เป็นหนังฮิมาลายาก็มี
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แบบไม่จำเป็นก็ไม่ได้ใส่บ่อยเท่ากับพวกคู่อื่นๆอะไรเงี้ยอย่าง Chanel อย่างเงี้ย
ไม่จำเป็น อืม ใช่ใช่
เรารู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงๆ
อืม ถูกถูกถูก
ใช้งานได้มากๆ เราถึงมีเยอะมาก
เออเราถึงมีเยอะกว่าเยอะ
แต่พอสำหรับ Hermes เรารู้สึกว่ามันคล้ายกันมากจนเกินไป
อืมอืม
แบบเนาะด้วยแบบด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อืมอืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยถูกจริตกับเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออไปทีไรก็น้อยอ่ะน้อยครั้งที่จะได้ซื้อรองเท้าจะพยายามซื้อนะเพื่อที่จะได้ทำยอดเพื่อจะไปซื้อกระเป๋าก็หาหาหาแต่บางครั้งก็สำเร็จบางครั้งก็แต่สำเร็จน้อยอืม
น้อยมากที่จะซื้อใช่ ใช่ อ๋อมามีจำได้แล้วคู่เนี้ยลูกซื้อ
เออใช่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 
ฝรั่งเศสแล้วลูกก็ได้กระเป๋าใบแดง
อ๋อแล้วใบนี้คู่นี้ล่ะ
ใช่ อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อไม่ใช
เดี๋ยวเรามาถึงคู่นี้โอเค
่ อืมอืมอืมเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ไม่ไม่เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้เล่าให้เขาฟังคร่าวๆเป็นน้ำจิ้ม
อ่ะเหรอคะ อ๋อเหรอเอาแต่ละเอาใหม่อีกแล้วแม่โอ้จะเอาใหม่อยู่เรื่อยค่ะอ่ะ
เออ ต่อไป
ค่ะ
มีว่าเป็นคู่ไหน
นู่น
นู่นเหรอ
ลายลายสีสีใช่ใช่
สองคู่นี้เหรอ อ่ะตอบ
ลายสีสี อ่ะนี่นี่นะคะคู่นี้เนี่ยพอแม่เห็นในในแคตตาล็อกเขานี่นะอย่าบอกน้องเพื่อนเลยลูกสงสัยเราจะต้องไปเอาแล้วล่ะเพราะมันจะเป็นแบบสีแบบหลายๆสีอะในคู่เดียวกันเพราะเราจะมีกระเป๋าทุกสีไง
จะอาหารเราแล้วแหละ อืม ใช่
ที่อยู่ในรองเท้าคู่นี้อืม
ในในรองเท้านั้นแล้วจริงๆที่ชอบเนาะที่ชอบแบบก็คือไอตัว
อืม
buckle อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนพวก
ใช่ใช่ใช่
Birkin Kelly ที่เรามีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกจาก buckle แหละ
จริงจริงใช่ใช่
เนาะ แล้วมันมีอีกคู่หนึ่งอ่ะที่มีเคยซื้ออ่ะแล้วมีเดินหลุดออกมาจากรองเท้าอ่ะ
อืม ใช่คือคือสั่งแล้วสั่งแล้วแล้วก็พอเอามาลองเดินเดินอยู่ปุ๊บหลุดออกจากรองเท้าเลย
ซื้อแล้ว เอามาลอง คือมีเดินออกจากรองเท้าอ่ะ
ใช
คือมันรองเท้ามันไม่ไปกับเท้า
่ใช่ ใช่ใช่
มันรู้สึกว่ามันจะเป็น buckle แบบนี้ปะ
ใช่ค่ะเป็น buckle แบบนี้เนี่ยทรงมันจะคล้ายอันนี้ทรงคล้ายอันนี้แต่เป็นหัวแหลม
แต่ว่า ไม่ ส้นนี้
อะไรนะคะ
แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วหัวอันนี้เออ
หัวแหลม
เป็นหัวอันนี้ แต่เป็นหัวแหลมแล้วก็แบน
แต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ทรงแบบนี้นะ
แต่ไม่ใช่แบบนี้ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหารูปแปะให้
เอออารมณ์ประมาณนี้แต่เป็นแบบว่าไม่มี
อืม
slick back ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันหน้ามันหน้ามันใหญ่
เออ
พอเอามาลองปุ๊บก่อนจ่ายตังค์ไงเขาก็น่ารักก่อนจ่ายตังค์
ส้นแบน
เดินเดินอยู่ปุ๊บหลุดไปออกจากเท้าเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเอา
บิวอ่ะมีบิวใส่แล้วบิวก็พูดเหมือนกันว่าหลุดซึ่งบางทีบิวต้องใส่แล้วลากเท้า
เออ อืม อืม
เพราะว่าเพราะว่าบิวมีสีโก
เออ
ใช่แล้วลูกอะถามบิวบอกว่าบิวใส่แล้วไม่หลุดออกมาจากเท้าเหรอวะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า
เออเออ อืม เออ หลุด
หลุดแต่ว่าด้วยความที่บิวเดินลากเท้าอ่ะมันก็เลยไม่ได้แบบหลุดออกมาจากเท้าแต่บิวบอกใส่สบายมาก
อื ม แล้วเท้าบิวอ่ะเขาอาจจะกว้างกว่าเรา
อืมบูลลี่รองเท้า
อ่าเขาจะอาจจะกว้างกว่า
บูลลี่เท้าบิว
กว้างกว้างกว่าหน่อยลูกไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ กว้างกว่ากว่ากว่าของมี
พอมีเท้าเล็กมากมีเท้าเรียวมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีผอมผอมเรียวมากอ่า มันก็เลยหลุดจากเท้าแต่เขาก็เลยบอกไม่ต้องเอาเดี๋ยวเขาขายได้อ่าก็เลยจบไปด้วยประการฉะนั้นอ่าต่อไป
เออก็เลยจบไปใช่ ต่อไปคู่นี้
คู่ ใช่
ก็เป็นเหมือนกันคล้ายๆกัน
คู่นี้ใช่ ลูกชอบอืม
ใช่ลูกชอบเองเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะใส่สบายอะไรเงี้ยแล้วก็ summer มันก็ดูแบบว่า
ใช่ใช่
high ดีดูเป็นลูกคุณแล้วมีความเป็นแบบ
อืม นี่ไง buckle
เนี่ยอันเนี้ยบ่งบอกถึงความเป็น Hermes อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอ่ะสอยมาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ เราเหมือนเราจะแพ้ไอ้ตรง buckle อันเนี้ยถ้ารองเท้าของ
buckle ใช่
Hermes รุ่นไหนนะออกมาเป็นพวกอย่างเงี้ยเราจะแบบว่า
ใช่ใช่ไม่ค่อยพลาดอ่ะต่อมาจะเป็นพวกนี้แหละ
ไม่เคยไม่ค่อยพลาดจะชอบ ใช่อ่ะคู่นี้ลูกซื้อที่ไหนนะ
พวกนี้ อันนี้ซื้อที่ฝรั่งเศสตอนที่ไปซื้อกระเป๋า
อืม อ่าได้กระเป๋าสีแดงมาอืม
ได้กระเป๋าสีแดงคือจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อกระเป๋าด้วยซ้ำคือตั้งใจไปซื้อกระเป๋าไม่ได้ตั้งใจจะไปดูรองเท้าด้วยเพราะวันนั้นตั้งใจว่าจะดูเป็นอ
อืม เออ
c เซสซอรี่มากกว่า
อ่า
เพราะบอกมีแล้วว่าเออจริงเพราะว่าด้วยกฎที่ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นต้องซื้อของซื้ออะไรของเขาแต่บังเอิญว่าเราไปรอชั้นรองเท้าพอดี
อืม ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วก็เดินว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 นอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นคู่นี้
แล้วลูกชอบด้วยเคยอยากได้อืม
แล้วชอบมากเลยแบบชอบเลยบอกมีบอกว่าวิคือส่งวิดีโอคอลไปหามีเลยแล้วก็บอกมีว่ามีเอาไหม
อ่า อืม
เพราะมันน่ารักมากเลยมีบอกเอาเลยลูกแล้วทุกคนหนังมันใส่สบายมาก
อืม มากนิ่มมากใช่ใช่
มากถึงมากที่สุดมากแบบมากมากๆแล้วแบบใส่ไปงานใส่กับสูทใส่กับยีน่คือมันเท่เลยอะ
อืม ใช ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เนี่ยมีความเป็น H มันมีความ formal ในไม่ formal ขนาดนั้นข้างในก็เป็นสีเขียว
ใช่ เท่มากอืมอืม
เนาะมันเท่อะมันน่ารักแล้วเสร็จปุ๊บก็เลยขอกระเป๋าขอมีแบบว่าอะลองดูเพราะวันนั้นไปแบบ
อ่า
tourist เลยทุกคนไปแบบว่าไปแบบว่าไม่มีแม่อะไปกันสามคนจำได้เลยพาการไปเพราะการนั้นแรกการอยากได้
อืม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  อืม อืม
Birkin
อืม
แล้วว่าพอซื้อรองเท้าปุ๊บก็ถามเขาเลยว่าแบบ you have any Birkin อะไรเงี้ยแบบ Kelly ก็ได้
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกอ๋อเดี๋ยว wait a minute นะแล้วเขาก็หายไปเขาก็กลับมาพร้อมกับกระเป๋าสองใบ
อืม เออ
จำได้เลยสีน้ำเงิน buckle ทองกับสีแดง
อืม เออ
buckle ทองก็สีแดง buckle ทองที่เราเคย
อืม
พูดไปเนาะว่าเราได้เองมาเนาะ
ใช่ใช่ ก็ได้จากรองเท้าอันเนี้ย
ได้จากรองเท้าคู่นี้นั่นเอง
นำทางไปเพื่อจะได้กระเป๋าใบนั้นอืม
เออคือเรารู้สึกว่าเซลล์เขาก็จะดูแหละว่าเราจะดูออกแหละว่าคนนี้มาแบบนี้มาทรงนี้เขาก็น่าจะให้
อืม อืม เออใช่เอาไปใช้จริงๆ
เนาะ ไปใช้จริงๆเราใช้จริงๆเราไม่ได้ซื้อมาขายอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าปลื้มปริ่มมากค่ะที่ได้
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าต่อไปคู่นี้คู่ที่แบบเราเคยพูดบ่อยๆอืม
อืมต่อไป เออคู่นี้ที่เราพูดบ่อยๆว่าใช้ไม่ได้จริง
ใช่มันไม่ดีอันนี้คือ
อันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าบางคนเขาก็ชอบนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าที่เขาชอบเพราะเขาสูง
มันแข็งเกินแข็งเกินไป อืม
พวกฝรั่งอ่ะเขาใส่มาแล้วเขาสูง
อืมอืม แล้วก็คงใส่ด้วยความที่แบบเหมือนกับว่า ออกแรงหน่อยอ่ะมันเลยทำให้แบบว่าหนังอ่ะมันก็เลยนิ่มไง
ใช่ใช่ นิ่ม
พอเราเนี่ยพอเราเหมือนจะไปแค่หกเขมรคนละครั้งแล้วแหละมันเลยเหมือนเรามีความเข็ดอ่ะ
แล้วเราเราลูกรู้สึกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่เราใช้บ่อย
ก็ ก็เลยไม่กล้า เออใช่ใช่
แต่เขาอยู่ในประเทศที่เขาใช้บ่อยพอเขาซื้อมาแล้วเขาใช้พอเขาใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ
มัน มันก็เลยนิ่มเออมันก็เลยนิ่มใช่ใช่
มันนิ่มเพราะอย่างน้อยเขาต้องใช้เขาใช้ทุกวันอยู่แล้วแหละเออ
ทุกวันน่ะเออถ้าเวลาหน้าหนาวอ่ะนี่ก็เลยใช้กันคนละครั้งนี่ก็หัวขมำแม่นี่เกือบตกบันไดเพราะว่ามันไม่งอตามเท้าเพราะหนังมันแข็งอืม
ใช่ อืม เออ มันไม่งอตามข้ออ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าแบบอืมไม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าพอเห็นสีปุ๊บเนี่ยอย่าบอกน้องพระเพื่อนเลยบอกอุ๊ยลูกเอาเลยละกันเพราะว่ามันเข้ากับรองเอ้ยมันเข้ากับกระเป๋าที่เขาได้มาสีแดงแล้วมันเข้ากันจริงๆแล้วก็ไปเข้ากับกระเป๋าเคลลี่อ่ะที่มันเป็นแคนวาสแล้วเป็นลายม้าสีแดงๆอันนั้นน่ะแม่ก็จะพอถือกระเป๋าใบนั้นปุ๊บก็จะใส่รองเท้าคู่นี้มันก็จะเข้ากันพอดีเลยอะไรเงี้ย
กระเป๋า ใช่แล้วเข้าจริงๆเสีย เออ เออใช่ใช่ใช่ แล้วมันมีส้นด้วยอะไรเงี้ยพอมันมีส้นมันก็ทำให้ไม่เมื่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนาะ
อ่า
อ่ะต่อมาคู่นี้
ต่อมาคู่นี้ก็คือไปได้ที่ออสเตรียโอ้โหพอเห็นปุ๊บนี่นะแบบกรี๊ดเลยแบบว่าแบบมีความรู้สึกว่า
ออสเตรีย เราเข้าไปแบบเล่นๆด้วยนะเพราะว่า
เอออยากได้มาก
เพราะว่าตั้งใจว่าไปออสเตรียไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อของด้วยไปเที่ยวเฉยๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็จริงๆเนี่ยมันไซส์มันจะใหญ่กับเท้าแม่นิดนึงก็เลยถึงต้องมีตัวหนุนไง
ตัวแพท
อ่ามีแพดหนุนเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า
หนังมันนิ่มด้วย
โอ้มันนิ่มแล้วมันมันใส่แล้วมันแพลดนิดนึงหลวมนิดนึงเลยบอกไม่รู้ละเอาไปก่อนละเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นที่แบบ
มันยืดเออ
คิดไว้เลยนะว่าโอ้โหถ้าเมื่อไหร่นะมันมีแบบรองเท้าแคชชูแบบส้นเตี้ยนะแล้วก็ buckle แบบนี้นะต้องสอยอะไปเจอมาเอาเลยค่ะลูกใหญ่ก็ใหญ่มันจริงๆมันคือไซส์สามสิบเจ็ดนะของแม่นะแต่แปลกมากว่ามันอาจจะเป็นทรงมันยาว
นะ
มันก็มันหลวมอ่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะว่าหนังมันนิ่มพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันยืดถ้าให้แนะนำว่าอยากใครอยากได้คัชชูใส่ไปทำงานเหมือนนิ่มๆแล้วใส่ได้ตลอดไปก็เนี่ยพวกเนี้ยคือแบบโคตรตอบโจทย์เลยโคตรนิ่มเลย
เออ อืม นิ่มมากใช่อันนี้ก็นิ่มมากอ่าต่อมาก็
ใช่ ต่อมาคู่นี้
คู่นี้เป็น half boot
เป็น half boot ก็ใส่ไว้เวลาไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยใส่สบายนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่โอ้โหใส่สบาย มากๆเพราะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นผ้ายืดอะทั้งทั้งทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นมันยืดหยุ่น
ยืดยืด ใช่แล้วก็มีความอุ่นเบาๆ
ใช่มันจะมีความอุ่นเบาๆเวลาไปเมืองนอกแล้วเดินนี่นะบอกได้เลยว่าสิบกิโลยี่สิบกิโลแบบสามารถแบบว่า
เออ ใส่สบาย
ลุยได้หมดแล้วก็ลุยหิมงหิมะได้ด้วยเพราะว่าก็เอามาผึ่งแล้วมันก็แห้ง
ใช่ เอามาผึ่งแล้วก็แห้ง
ใช่ใช่
กันลื่นกันอะไรได้ด้วย
เออใช่ใช่อันนี้ก็
เนาะ
love มากอ่ะ
อ่ะต่อมา
ต่อมา
คู่ไหนก่อนนะหมอมี
คู่นี้ก่อนอ่าคู่นี้ก่อน
คู่นี้ก่อน อ่ะ คู่นี้เพิ่งมาเลยสดๆร้อน
อ่า ใช่ที่เราเคยบอกว่าไปเปิดไอ้นั่นอ่ะกล่องกล่องไม่สุ่มอ่ะอันนี้แหละแล้วแม่ก็ใส่ละเพราะว่ามันแต่บอกบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าว่าพื้นมันลื่นแม่ก็เลยให้คนรถเนี่ยไปไปเพิ่มพื้นยางที่นี่พอเพิ่มพอเพิ่มพื้นยางแล้วนะคือโอเคจบแต่ถามว่าเวลานั่นปุ๊บเดินน่ะมันก็แก๊กไหมก็มีความก๊อกแก๊กอยู่แต่ไม่เป็นไร
ๆกล่องไม่สุก ก็ยังก๊อกแก๊กอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะก็คนก็เข้าใจแหละมันเป็นรองเท้าไม้เกียร์ที่มันต้องมีเสียงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่พื้นจริงๆมันเป็นพื้นที่ลื่นมากเลยนะทุกคนก็คือถ้าใครซื้ออันนี้แนะนำให้ไปทำพื้นนะคะ
ลื่นลื่นมาก ใช่
กันลื่น
ใช่ใช่ใช่
เนาะเพราะถ้าเดินลงจากรถเดินลงอย่างเงี้ยมีความลื่นล้มได้
ใช่ใช่ใช่
ทันทีเนาะ
แม่ก็รีบเลยเอาไปเอาไปใส่พื้นก่อนเลยก่อนที่จะใช้แต่พอพอใส่แล้วเรียบร้อยแล้วไปใช้ปุ๊บนะบอกเลยว่าคู่นี้ก็ใส่สบายมากอืมใส่สบายมาก
อืม ใส่สบาย อืม อ่ะต่อมาคู่สุดท้ายล่าสุดเลย
จ้ะ ล่าสุด ของคุณผู้หญิงเขา
จริงๆมันออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละทุกคนแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเล็งมาตั้งนานและอยากได้
อืม อืม
อยากได้ตั้งแต่ตอนที่เขาออกใหม่ๆแล้วอ่ะ
อืม
ชอบทุกสีเลยจริงๆอ่ะเพราะเรารู้สึกว่ามันดูเท่
อืม อืม
แล้วมันน่าจะใส่ได้กับได้หลายๆลุคมันเป็นรองเท้าแตะที่ดูไม่น่าเกลียดอ่ะมันดูเป็นรองเท้าแตะที่ใส่ได้ไปไหนก็ดูไม่แบบยังมีกาลเทศะนิดนึงด้วยความที่เป็น
อ่า อืมอืมอืม
Hermes ด้วย
อ่า
เนาะแต่เรารู้สึกว่าพอใส่มาแล้วมันเท่เข้ากับสไตล์การแต่งตัวเราคือเพื่อนเราทุกคนซื้อเอาง่ายๆแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ซื้อวะแล้วก็แบบลังเลกับตัวเองอยู่นานมากแต่ช่วงนั้นก็คือซื้อของเยอะด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออก็เกรงใจตัวเองเกรงใจแม่ก็เลยแบบไม่ค่อยซื้ออะไรพอเสร็จปุ๊บก็
อืม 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 อืมอืมอืมเกรงใจ อืมอืมอืม
ตัดสินใจตอนหลังว่าน้องมากระตุกว่าเออทำไมพี่เพื่อนไม่ซื้อบอกเออจริงๆอยากได้ตั้งนานแล้วแหละก็พอน้องพูดกระตุกปุ๊บก็ส่งไปถามเลยว่ามีของไหมคะแล้วดันมีพอดี
เอาละนะอืม อืม มีพอดีอ่า
แล้วไซส์เราพอดีก็เลยแบบอ่ะสักหน่อย
ใช่ไปบิ้วสามีด้วยเออ
เออบิวคือจริงๆอ่ะคุณสามีก็อยากได้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วแหละตอนตั้งแต่ตอนแรกๆเออซื้อก็ได้วะจากที่ตอนแรกแบบตัดใจไปแล้วด้วยนะแต่เพื่อนอ่ะใส่ลง
อืม อืม เออ อืม
story จนเห็นคือใส่เห็นจนแบบซื้อก็ได้
เออ
ตอนนี้ก็เลยป้ายยาไปหลายคนว่าทุกคนก็ต้องมีไปหมดน้องเนิงเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมใช่น้องเนิ้งด้วย ใช่ใช่กำลังสั่งอยู่
สั่งกันอยู่เนี่ยของคุณสามีก็กำลังสั่งอยู่พอเราใช้จริงๆเรารู้สึกใส่สบายมากจนอยากได้อีก
ใช่ใช่ อืมอืมก็เดี๋ยวค่อยดูสีอื่นดูอ่าฮะได้
เออ สีอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูนะคะนี่แหละประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับรองเท้า
ได้ ค่ะ
Hermes นะคะก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่า
อือหือ ไม่ได้มีจำนวนเยอะอะไรเท่าไหร่
อย่างที่บอกว่า คือด้วยความที่เป็น Hermes เองอ่ะเขาก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะถึงขั้นแบบเหมือน
อือหือ
Chanel ที่เหมือนเราพอเห็นแล้วเราถูกใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือมันอาจจะถูกจริตคนอื่นแต่สำหรับเราสองคนแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบประมาณเนี้ยชอบ
เออ อืม
ของ Hermes ที่เป็นประมาณนี้ไว้รอดูนะคะว่าจะมีเพิ่มมาอีกไหมสำหรับ Hermes นะคะก็
มีเพิ่มไหมอ่า ค่ะ
หวังว่าจะมีเนาะ
ใช่ใช่เพราะเราก็ซื้อตามความชอบของเราจริง่ๆอืม
ใช ตามนั้นค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
subscribe เยอะๆทะลุหนึ่งแสนเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ค่ะ โอเค ค่ะบ๊ายบาย